สรุปข่าวสโมสรเชลซีประจำวันที่ 19 มีนาคม 2564 โดยชาวบ้าครั่งเชลซีครับ เรามาดูข่าวเชลซีเช้านี้กันดีกว่านะครับ เริ่มกันด้วยที่ข่าวนี้กันเลย ทูเคิลผู้ปลุกวิญญาณสิงห์บลู โดยกันนี้กลับมาเป็นสิงห์ตัวเดิมที่ดุดันเหมือนตอนช่วงออกสตาร์ทซีซั่นกันอีกครั้งนะฮะสำหรับทางเชลซียอดทีมจากกรุงลอนดอนที่ตอนนี้สะกดคำว่าแพ้ไม่เป็นมาแล้ว 13 นัดติดต่อกันรวมทุกรายการ โดยก่อนจะเปิดฤดูกาลนี้นะผมเชลซีถูกยกให้เป็นเต็งหนึ่งในตัวเต็งในการแย่งแชมป์ศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกหลังทุ่มงบไปกว่า 200 ล้านปอนด์หรือประมาณ 7,800 ล้านบาท ดึงบรรดาสตาร์ชื่อดังอย่างชิโมแวนเนอร์ ไคส์ฮาเวิร์ด ฮาคิมซีเยส เบนซิเวล มาร่วมทัพ โดยซึ่งช่วงออกสตาร์ทแฟรงค์แลมพาร์ดกุนซือของทีมในตอนนั้นนะฮะ ขี่หลังสิงห์ตัวนี้จนพุ่งทะยานขึ้นไปรั้งรองจ่าฝูง แต่อยู่ดีพี่แกก็ในช่วงกลางเดือนธันวาคมที่ผ่านมา ฟอร์มก็ดรอปลงอย่างน่าใจหาย ลงไปถึงในลีก 9 นัดนะฮะ ก็แพ้ไปถึง 5 เกม เสมอ 2 และก็ชนะ 2 เท่านั้น จนรั้งอันดับที่ 8 ของตารางคะแนนกันเลยทีเดียว ส่วนเรื่องแชมป์ไม่ต้องพูดถึงหมดลุ้นไปโดยปริยายจะทำให้ทางเสี่ยหมีโรมันอาบราโมวิชเจ้าของสโมสรเชลซีต้องทำในสิ่งที่ผู้สาวกสิงห์บลูไม่ต้องการจะได้เห็น คือการปลดแลมพาร์ดอดีตฮีโร่ในถิ่นแซมฟอร์ดบริดจ์ออกจากตำแหน่งไป ซึ่งตอนนั้นก็มีกระแสต่อต้านพอสมควร เพราะแลมพาร์ดนั้นเป็นที่รักของแฟนบอลเชลซีทุกคนเลยนะ ก่อนที่ทางบอร์ดบริหารจะประกาศแต่งตั้งโทมัสทูเคิลกุนซือชาวเยอรมันที่โดนปารีสแซงต์แชร์กแมง อัปเปฮีออกจากตำแหน่งได้ไม่นานเช่นเดียวกัน โดยเชื่อมาว่าตอนที่แต่งตั้งทูเคิลเข้ามานั้นสาวกสิงห์บลูก็ไม่พอใจเช่นเดียวกัน เพราะต่างคิดว่าหากจะปลดขวัญใจเขาออกจากตำแหน่ง ก็ควรจะหากุนซือระดับท็อปเข้ามาคุมทีมแทนดีกว่าไหม แม้ว่าทางทูเคิลจะพาเปแอสเชกวาดแชมป์ในฝรั่งเศส แต่หลายคนก็มองว่ามันไม่ได้ยากเท่าไหร่นัก เมื่อเทียบกับลีกท็อปโฟร์อย่างพรีเมียร์ลีกบุนเดสลีกาเยอรมัน และก็กัลโช่เซเรีย อาแต่การที่อดีตกุนซือดอร์ทมุนด์พาปารีสแซงต์แชร์กแมงนั้น เข้าไปถึงรอบชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้นั้น ถือว่าไม่ธรรมดานะฮะ แม้ว่าจะไม่ได้เป็นแชมป์ก็ตามที ซึ่งมาถึงตรงนี้สาวกสิงห์บลูทุกคนคงประจักษ์ในฝีไม้ลายมือของทูเคิลคนนี้กันเต็มที่แล้ว หลังที่ก่อนหน้านี้อาการชี้นะฮะ แต่ตอนนี้คงจะมีแต่รอยยิ้ม เพราะตั้งแต่ทางทูเคิลเข้ามาทำให้ทางสิงห์บลูนั้น มีเขี้ยวเล็บที่เฉียบคมและก็ดุดันกันอีกครั้ง โดยเกมรุกเล่นอย่างมีระบบนะฮะ สร้างโอกาสได้อย่างมากมาย แถมยังปลุกฟอร์มของไคส์ฮาเวิร์ด ฮาคิมซีเยส ออกมาได้อย่างดีเลยทีเดียว เช่นเดียวกับทางจิโมเวนเนอร์ที่กลับมามั่นใจกันอีกครั้ง แม้ว่าจะยิงไม่ได้เป็นกอบเป็นกำก็ตามที แต่ก็มีส่วนร่วมสำคัญในการช่วยทีมทำประตูได้ตลอดเลยนะ จากที่ดูแวนเนอร์เล่นบอกได้เลยว่าทางทูเคิลนั้นปรับจูนอีกนิดหน่อย ความเป็นเพชฌฆาตสมัยอยู่ไลป์ซิกก็จะกลับมาเร็วๆนี้อย่างแน่นอนโดยสิ่งที่ทำให้ทางทูเคิลพาสิงห์บลูไปไกลกว่าแลมพาร์ดนั้น นั่นคือประสบการณ์ เพราะการแก้เกมของทูเคิลนั้นมี detail รายละเอียดเล็กน้อยมากมายนะฮะ มากกว่าผู้จัดการแฟรงค์แลมพาร์ดควรจะแก้เกมตรงจุดไหน จุดไหนทำให้ทีมได้เปรียบ ซึ่งตรงจุดนี้ต้องยอมรับมาว่าแลมพาร์ดนั้นยังมีไม่มากพอด้วยประสบการณ์ที่น้อยกว่าตั้งเยอะนะฮะโดยด้วยสถิติประเดิมคุมทีมไม่แพ้เกมที่ 13 ติดต่อกันทำให้กลายเป็นกุนซือที่ทำ chelsea ไม่แพ้ติดต่อกันนานที่สุดเลยก็ว่าได้นะ แถมยังพาสิงห์บลูนั้นทะยานเข้าสู่รอบ 8 ทีมสุดท้ายในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้อีกด้วยคงไม่ต้องสงสัยมาว่าทูเคิลนั้นเจ๋งแค่ไหนสุดท้ายถ้าสามารถพา chelsea คว้าแชมป์มาครองได้คงเป็นการประเดิมคุมทัพที่สุด perfect เลยจริงๆนะผมเป็นว่างานนี้นะฮะก็เป็นการพูดถึงการที่โทมัสทูเคิลเข้ามาแล้วทุกอย่างเปลี่ยนแปลงไปจากหน้ามือเป็นหลังมือกันเลยทีเดียวถือว่างานนี้พลิกปาฏิหาริย์เลยก็ว่าได้นะครับ เรามาดูข่าวต่อมากันดีก่อนครับ รอลุ้นกันได้เลยกุนซือ chelsea เผยไม่อยากจะเจอเปแอสเชในศึกแชมเปี้ยนลีกรอบ 8 ทีมสุดท้าย โดยทางโทมัสทูเคิลกุนซือทีม chelsea นะฮะเผยไม่ค่อยอยากจะเจอกับทางปารีสแซงต์แชร์แมงในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ 8 ทีมสุดท้ายแต่ถ้าได้เจอก็พร้อมจะลุยเช่นกันโดยงานที่ทางโทมัสทูเคิลนะผมผู้จัดการทีมสิงห์คราม chelsea พูดแบบติดตลกมาว่าไม่อยากจะจับสลากเจอกับทางปารีสแซงต์แชร์แมงเลยนะ เจ้าทีมแห่งลีกเอิงฝรั่งเศสซึ่งเป็นทีมเก่าของตนเองในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ 8 ทีมสุดท้ายนั่นเอง โดยงานนี้สำหรับ chelsea นะผมเพิ่งจะเปิดสนามแซมฟอร์ดบริดจ์นะฮะย่ำแค้นเอาชนะนะผมตราหมีอาร์เรโกมาดริดนะฮะมา 2-0 ในเกมรอบ 16 ทีมสุดท้ายนัด 2 เมื่อวันพุธที่ผ่านมา รวมผล 2 นัดนั้น chelsea ชนะไป 3-0 ผ่านเข้าสู่รอบ 8 ทีมสุดท้ายได้สำเร็จนั่นเอง ล่าสุดทางทูเคิลถูกถามมาว่าอยากจะเจอกับทางเปแอสเชในรอบต่อไปหรือไม่ก่อนที่ทางทูเคิลนั้นจะตอบว่าปารีสแซงต์แชร์แมงน่ะเหรอผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะพวกเขาเป็นทีมที่แข็งแกร่งเป็นอย่างมากมายผมรู้จักพวกเขาเป็นอย่างดีเราต้องรอดูกันต่อไปมันเป็นช่วงเวลาที่ต้องลุ้นและเรานั้นไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้เลยแต่ผมก็ค่อนข้างมั่นใจมาว่าไม่มีใครอยากจะเจอกับเราในรอบ 8 ทีมมันจะเป็นก้าวที่ยิ่งใหญ่แต่เรานั้นไม่จำเป็นต้องกลัว สำหรับพิธีจับฉลากรอบ 8 ทีมสุดท้ายจะมีขึ้นในวันนี้นะฮะที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์จะจับกันเวลา 18 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทยนั่นเองและต้องรอลุ้นกันว่าผลจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ทูเคิลเปิดใจถึงฟอร์มการเล่นของทางซีเยสในเกมที่ชนะอาร์เดโกมาดริดไป 2-0 ในศึก UCL โดยงานนี้นะผมทางโทมัสทูเคิลนะฮะผู้จัดการทีมของ chelsea ให้สัมภาษณ์ชื่นชมฟอร์มการเล่นของฮาคิมซีเยสกลางรุกผู้ทำประตูออกนำในเกมเปิดบ้านเอาชนะอาร์เดโกมาดริดไป 2-0 ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกณเมื่อคืนวันก่อนนั่นเอง โดยฮาคิมซีเยสนั้นเคยผ่านการลงเล่นในรอบลึกๆของทาง UCL มาแล้วสมัยอยู่กับทางอาแจ็คอาร์มสเตอร์ดัมโดยทัวร์นาเมนต์นั้นระดับนี้ประสบการณ์คือกุญแจสำคัญผมจึงอยากจะให้เขาเนี่ยออกสตาร์ทเป็นตัวจริงด้วยเหตุผลนี้ แน่นอนว่าเราทุกคนนั้นคิดถึงเมสันเมาส์แต่ในเมื่อเขาคนนี้ลงสนามไม่ได้นะฮะเพราะติดโทษแบนทำให้ต้องส่งคนที่มีความขยันสูงอย่างซีเยสลงไปเพิ่มความเข้มข้นบนพื้นที่แดนกลางร่วมกับทางกองเต้และก็โควาซิส โดยก่อนเกมผมคาดการณ์กันว่าแอตเลติโกมาดริดนั้นจะส่งมิดฟิลด์คุณภาพสูงลงเล่นพร้อมกัน 3 คน ฉะนั้นทางเราต้องมีจำนวนผู้เล่นตำแหน่งใกล้เคียงกันอย่างน้อย 3 คนหรือมากกว่าเพื่อไม่ให้เสียเปรียบบนพื้นที่สำคัญแต่ความเป็นจริงที่ต้องยอมรับก็คือซีเยสนั้นมีปัญหาเล็กน้อยในการปรับตัวให้เข้ากับปรัชญาของผมฉะนั้นเราต้องค่อยๆทำงานร่วมกันเพื่อไปแก้ไขปัญหาจนกว่าจะดีขึ้น ผมทราบดีนะว่าการส่งนักเตะไปปรับตัวไม่ได้เนี่ยลงเล่นเป็นตัวจริงจะทำให้ทีมนั้นตกอยู่ในความเสี่ยงมากมายขนาดไหน แต่ก็ตัดสินใจยอมรับมันไว้เองทั้งหมดหากเกิดความผิดพลาดเกิดขึ้นนั่นคือเหตุผลว่าทำไมผมถึงมีความสุขกับฟอร์มของซีเยสในวันนี้แถมเขายิงประตูให้กับเราได้ออกนำคู่แข่งได้อีกด้วยน่าประทับใจจริงๆเลยนะ เป็นว่างานนี้นะผมก็คือว่าเป็นการเสี่ยงที่ทางทูเคิลนั้นรับเอาไว้ได้นะฮะก็ถือว่างานนี้นักเตะก็ไม่ทำให้ทางผู้จัดการทีมผิดหวังนั่นเอง เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ทูเคิลชมกองเต้วิ่ง4คูณ100ได้แบบไม่มีหมดทั้งที่อายุกำลังจะ30 ปีอยู่แล้ว โดยงานนี้ผมทางโทมัสทูเคิลนะฮะผู้จัดการทีมเชลซีให้สัมภาษณ์ชื่นชมเอ็นโกโลกองเต้กลางรับระดับโลกมาว่าทำผลงานที่โดดเด่นนะแถมยังฟิตเปรี้ยวิ่งพล่านไปทั่วสนามไปตลอด 90 นาทีทั้งที่กำลังจะอายุครบ 30 ปีเต็มในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้แล้ว โดยทางทูเคิลได้บอกว่าผมนั้นไม่เคยสนใจเลยว่าลูกทีมของแต่ละคนจะอายุเท่าไหร่กันแล้วเพราะสิ่งที่โฟกัสผมมีเพียงอย่างเดียวก็คือฟอร์มการเล่นในทุกๆนัดที่พวกเขาได้รับโอกาส และเมื่อไรก็ตามที่ผมส่งกองเต้ลงไปคุมพื้นที่แดนกลางทีมของเรานั้นจะเหมือนมีผู้เล่นมากกว่าคู่แข่งทันทีเพราะเขาคนนี้สามารถวิ่งไล่กวดบอลได้อย่างต่อเนื่องตลอดทั้งเกมแถมยังผลให้กับเกมรุกและก็รับของเรานั้นเข้มข้นขึ้นอีกหลายเท่าตัวเนี่ยนะฮะคือความพิเศษที่ไม่เหมือนใคร อย่างที่บอกเลยว่าก่อนหน้านี้ผมภูมิใจมากเลยนะที่ได้ร่วมงานกับทางกองเต้เพราะนี่คือสิ่งที่ฝันเอาไว้มานานพอมีโอกาสจึงได้รู้สึกว่าพระเจ้าได้มอบของขวัญชิ้นนี้สำคัญชิ้นนี้ให้กับพวกเรา สไตล์ของกองเต้นั้นเหรอช่วยสนับสนุนให้เพื่อนๆคนอื่นๆนั้น เล่นได้ง่ายยิ่งขึ้นในทุกตำแหน่งเลยนะฮะเพราะถ้าคุณกำลังโดนกดดันจะหันไปเจอคนที่เคยประคองอยู่ในพื้นที่ที่ได้เปรียบอยู่ตลอดเวลาสำคัญก็คือการจับคู่กันระหว่างโควาซิสกับทางกองเต้ยิ่งทำให้แดนกลางของเรานั้นมีประสิทธิภาพที่สูงมากยิ่งขึ้นไปอีกพวกเขาเล่นกันได้เข้าขารู้ใจกันโดยที่ผมไม่ต้องสั่งเลยแม้แต่นิดเดียวนะผมเป็นว่างานนี้นะฮะปีกจรวด4คูณ100เอ็นโกโลกองเต้คนนี้ทำให้ทุกคนทึ่งอีกครั้งจนได้นะครับถือว่างานนี้กลับมาฟิตเต็มร้อยฟิตเต็มถังกันอย่างแน่นอน และนี่ก็เป็นสรุปข่าวด่วนสโมสรเชลซีประจำวันที่ 19 มีนาคม 2564 โดยเฉพาะครั้งเชลซีครับ